الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. สุขสวัสดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีมาน แล้วก็บรรดาผู้ซึ่งที่สละ ดุนยานะครับมีความเป็นสมถะ กับโลกดุนยาทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาผู้ที่มีความสมถะ กับตำแหน่งหน้าที่ลาภยศสรรเสริญทั้งหลายขอแสดงความยินดีกับท่านทั้งหลายด้วย เพราะว่า ตำแหน่งที่อัลลอฮ์จะให้ในสวรรค์มันสูงส่งกว่า ตำแหน่งในดุนยาเป็นร้อยเท่าพันทวีคูณ ถ้าเกิดมีใครสักคนหนึ่งเอาตำแหน่งมามอบให้ท่าน เอาตำแหน่งนายกอบต.เอาตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเอาตำแหน่ง โน่นนี่นั่นมาแลกเพื่อให้ท่านเนี่ยได้ทรยศกับอัลลอฮ์ อย่าได้ไปหยิบอย่าได้ไปจับอย่าได้ไปเอาเลย เพราะว่าตำแหน่งเหล่านั้นลาภยศสรรเสริญเหล่านั้นในดุนยามันช่างน้อยนิดเหลือเกิน มันไร้ค่ามันไร้คุณค่า มันไม่มีค่าใดๆเลยถ้าท่านไปพบกับ การลงโทษของอัลลอฮ์ในนรกญะฮันนัมของพระองค์ เหล่าบรรดาอัครสาวกเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ ชั้นสลัฟทั้งหลาย เป็นบุคคลที่ ไม่ต้องการหรือสละลาภยศสรรเสริญ ถึงแม้ว่ามันจะมากมายสักเพียงใดก็ตาม นี่คือผลิตผลที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ตัรบียะห์ได้อบรมพวกเขามา จนกระทั่งไม่มีอะไรจะมีค่า เท่ากับ ความรักของอัลลอฮ์เท่ากับ สวรรค์ญันนะห์ของอัลลอฮ์ ไม่ได้หมายความว่า นะสมัยซอฮาบะห์นี้ซอฮาบะห์ยากจนไม่มีอะไรก็เลยทุ่มเทกับศาสนา แต่ถ้ามีทรัพย์สินเงินทองก็จะไปหลงดุนยาจะไปหลงเงินทองไม่ใช่ครับ ไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆอยากจะนำเสนอนะครับประวัติของ ท่านผู้หนึ่งนะท่านก็คือท่านอับดุลลอฮ์อิบนุฮุซาฟะห์ อัสซะฮามีนะครับ ท่านเนี่ยท่านอับดุลลอฮ์อิบนุฮุซาฟะห์เนี่ยฟะกัดอัสราฮุรูมนะ พวกโรมันได้จับตัวท่านเป็นเชลย ฟีอะฮดัลมาอาริกนะครับในสงครามหนึ่งจากบรรดาหลายสงคราม นะ ฟะจาอูบิฮิอิลา มุลกิฮิมฟะกอละละฮูแล้ว กษัตริย์จากโรมก็ได้จับท่านมาที่เมืองของเขา นะครับ แล้วเขาก็กล่าวกับ อับดุลลอฮ์อิบนุฮุซาฟะว่าตันซุร จงช่วยเหลือจงช่วยเหลือเรานั่นเองตันซุรจงช่วยเหลือหมายถึงว่าเมื่อท่านถูกเป็นเชลยจงช่วยเหลือแล้วกลับไปกบฏกับมูฮัมหมัดกลับไปกบฏกับอิสลามประมาณนั้น ถ้าเกิดท่านทำอย่างนั้นแล้วแล้วก็วะอานะอุชาริกุกาฟีมุลกี ฉันจะให้ท่านร่วมบริหาร ปกครองประเทศของฉันกับฉันอัลลอฮฺอักบัรมีข้อเสนอที่ยิ่งใหญ่นะครับ นะถ้ากลับไปทรยศกับศาสนาอิสลามแล้วแล้วก็เราจะจัด ตำแหน่งให้กับท่านร่วมกับฉันเลยเหมือนกับว่า บริหารกันคนละครึ่งเป็นเจ้าเมืองก็เป็นเจ้าเมืองกันคนละครึ่งไปเลยนะครับ วะอูซาวิยุกะ อิบนาตีแล้วฉันจะ เอาลูกสาวของฉันเนี่ยให้แต่งงานกับท่านอันนี้ก็ชัดเจนแล้วครับแต่งงานลูกสาวเพราะฉะนั้นก็เป็นลูกเขยเป็นลูกเขยก็จะบริหารเมือง ปกครองเมืองร่วมกัน โอ้โหมันเป็นลาภยศสรรเสริญที่ยิ่งใหญ่มหาศาลเลยนะครับ โรมันหรือโรมเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนในยุคก่อนนะครับในยุคนั้น ถ้าเกิดว่า ซอฮาบะห์หรือว่าท่านผู้นี้เป็นคนที่ละโมบโลภมากในลาภยศสรรเสริญแล้วก็จะต้องคว้าเอามาทันทีหนึ่ง ก็คือได้ลูกสาวสองเป็นกษัตริย์ร่วมอัลลอฮฺอักบัร เรามาดูคำตอบของคนชุดสลับชุดนั้นที่เขาว่ายังไงกัน นะครับ ฟะกอละละฮูนะท่านฮุซาฟะก็กล่าวว่าเราอาตัยตะนีญะมาอามาญะมีอามาตัมลิกุวะญะมีมาตัมลิกุฮุลอาหรับ ถึงแม้ว่าท่านจะเอาสิ่งที่ท่านปกครองทั้งหมดมาให้ฉัน รวมถึง สิ่งที่พวกอาหรับมันปกครองด้วยอาลาอันอัรญะอันดีนิมุฮัมมัด กับการที่ให้ฉันเนี่ยทิ้งศาสนาของนบีมุฮัมมัดคือศาสนาอิสลามหรือทรยศนบีแล้วก็ นะครับ มาฟาอันตุฉันจะไม่ทำเป็นเด็ดขาด อัลลอฮฺอักบัรนี่คือซอฮาบะห์ นะครับ จะเอาเมืองทั้งเมืองเอาลูกสาวมาให้เพื่อให้ทรยศ กับอิสลามเพื่อให้ออกจากศาสนาอิสลามมาเข้าศาสนายิวศาสนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ศาสนาคริสต์อะไรก็แล้วไม่มีทางไม่ยอมเด็ดขาดไม่ยอม นะฮะถึงแม้ว่าจะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม พร้อมที่จะอยู่กับอิสลามตลอดไปเพราะอะไรครับเพราะท่านรอซูลในตรบียะห์อบรมมวลอัครสาวกของพระองค์ไว้อย่างดีนั่นก็คือ พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยอีหม่านเขาเนี่ย ถึงขนาดว่ามองดุนยาเนี่ยไม่ว่าจะใหญ่สักแค่ไหนเหมือนเศษขยะ แต่ตาหรือใจของตาใจเขามองอยู่บนสวรรค์ เห็นว่าสวรรค์เนี่ยมันสวยสดงดงาม อยากจะกินอะไรก็ได้มีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะ ให้กับเขาแล้วที่สำคัญที่สุดอาบาดันอาบาดาตลอดไปครับ แล้วก็มองไปถึงนรกว่านรกเนี่ยมันร้อนแรงมันทรมานถ้าเกิดว่าเขาทรยศต่ออิสลามทรยศต่ออัลลอฮ์ทรยศต่อนบีมุฮัมมัดแล้วก็ เขาจะต้องไปอยู่ในนรก ชั่ว กับชั่วกัลป์คือนานตลอดไป เพราะฉะนั้นเขาไม่แลกเด็ดขาด ประมาณว่าถ้าจะอยู่ในดูนยานี้อย่างอดๆอยากๆก็ยอม นะครับมีความสมถะ นะครับหรืออีกในหนึ่งเขาเรียกว่ามีความสมถะต่อมีความสมถะคือไม่ปรารถนาไม่ต้องการตำแหน่งและลาภยศสรรเสริญ เพราะว่าพวกเขาเห็นสวรรค์มันมีคุณค่ามากเหลือเกิน แล้วก็เห็นว่านรกมันน่ากลัวมากเลย เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพได้โปรดนะครับ ได้โปรดยึดเอาหรือว่าจำเอาแบบฉบับของฮุซาฟะห์ อับดุลลอฮ์อิบนุฮุซาฟะห์ไว้ให้ดีนะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งคืออับดุลลอฮ์อิบนุฮุซาฟะห์เนี่ยได้ถูกจับเป็นเชลยแล้วกษัตริย์โรมก็บอกว่าเจ้าจงไป เป็นผู้ที่ทรยศกับมูฮัมหมัดกับอิสลามเถอะแล้วฉันจะให้ท่านครอบครองเมือง ร่วมกับฉันแล้วก็จะให้ลูกสาวของฉันเป็นภรรยาของท่าน แต่ท่าน อับดุลลอฮ์อิบนุฮุซาฟะห์บอกว่าฉันไม่เอาแบบนี้ฉันไม่เอาฉันไม่เอาเป็นเด็ดขาด นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพนี่คือมวลอัครสาวกผู้ที่มีความสมถะ ไม่ปรารถนาลาภยศสรรเสริญใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเราในทางมุสลิมทำงานศาสนาเพื่ออัลลอฮ์อย่าไปหวังสิ่งใดเพราะรางวัลข้างหน้ามันเหนือกว่า สิ่งที่อยู่ในโลกนี้อย่างมากมาย วะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์